พี่เป็นทุกอย่างให้แก้วแล้ว ไม่ต้องนับจำนวนคืนที่อดนอน
อ้าวยาวไปยาวไป
เวลาที่แก้วนอนก็จะยืนเฝ้าห่างๆอย่างห่วงๆเวลาแก้วตื่นก็จะออกเดิน
ตอนนี้เราเดินตามเขาอย่างเดียวนะ
เออนอนเอาดื้อๆเลยนะแก้วนะ
พี่ๆก็จะคอยเป็นหน่วยคุ้มกันภัยให้แก้ว เอาที่แก้วสบายใจเลยนะครับ
นอน อ่ะนอนไปนอนไป ไม่ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกนอน นอนไป เออ นอนไปเดี๋ยว เออ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวอารักขาให้เดี๋ยวเฝ้าให้นอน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 เออ เอา ยังไงยืนหลับต่อ เออ ยืนหลับครับ ตีหนึ่งสี่สิบครับเดินต่อแล้ว อ่าไปเลยยาวไปยาวไป ครับป่ากล้วย
พอแก้วตื่นนอน แก้วก็เริ่มเดิน เครื่องจักรอย่างพี่ๆก็เริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง ตามจังหวะการเดินของแก้ว เวลาเจอของกิน แก้วก็จะแวะกิน พี่นั้นก็จะยืนรอ โถแก้วอินดี้ของพี่ กลับบ้านสักทีเถอะครับ ขอร้อง กลางคืนอดนอน เพราะกลางวันเจองอน ไม่ยอมสบตา ไม่ยอมมองหน้า
ตามตาม
แก้วพี่ไม่ได้ทำอะไรแก้วเลยโกรธอะไรพี่โกรธโกรธอะไรพี่ครับโกรธอะไร ไหน
พี่จันก็ได้แต่พูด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 อยู่คนเดียว น่าสงสารพี่จันจริงๆ ลูกชายของพี่ดื้อมากๆ
มีหน่อไม้กินด้วย
พอสายๆหน่อยเขาก็เข้าค่ายฝึก เป็นหน่วยซีลช้าง ดำผุดดำว่าย สบายใจเขาเลยล่ะ ช่วงที่เขาหยุดเดินแบบนี้ก็ได้เวลานั่งพักกันบ้าง ได้หลับกันสักนิดนึงครับ ค่อยๆขยับอีกทีหลังเขาเล่นจนเบื่อ แล้วก็จะขึ้นจากสระเองครับ ในอีกมุมหนึ่งของกลุ่มคนที่อาสาดูแลปกป้องผืนป่าและสัตว์ป่า เขาคือผู้พิทักษ์ที่เสียสละจริงๆ เราทำหน้าที่เป็นกำลังใจและก็คอย support เขาอีกด้านหนึ่งครับ มาร่วมกันสนับสนุนให้พี่ๆเขาด้วยการ support อาหารการกินให้พี่เขากันครับ คนละเล็กคนละน้อย มันก็จะกลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ให้ก้าวต่อไปได้อีกนานเลยครับ โดยบริจาคผ่านกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่า รายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอขอบคุณคลิปจากกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่คอยรายงานสถานการณ์ล่าสุดของแก้วนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งได้เลยนะครับที่หมายเลขหนึ่งสามหกสอง แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ